สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ อ่า มื้อนี้กระแตน้อยพามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นาข้าว ข้าวกำลังงาม ไปเก็บผัก เก็บผักไปลาบเทาค่ะ ครับ เก็บผักหยังแหน่ ไปเก็บผักหอม เอาผักหอมก่อน อืม อันนี้อัน ผักขาด นี่ผักขาดใส่อ่อม แกงน่องวัว นี่เก็บเอาหอมเปรย์ หอมเปรย์หรือว่าหอมชีใบเลื่อย แม่เพิ่นว่าให้ลกเอาโลดเพิ่นว่า เบี้ยน้อย เบี้ยน้อยมันเกิดหลายหลาย หอมเปรย์เอาส่ำนี้พอละ อืม อืม นี่ผักกะแยงค่ะพี่น้อง อยู่นำกันกับหอมเปรย์ ผักกะแยงใบมนๆงามๆใส่แกงหน่อไม้ใส่อ่อม คือจะแซ่บคักพู้น เพิ่นปลูกไว้ เอามาปลูกไว้ในสวน หม้องเก็บง่าย กอข่าหน่อข่าหลายหลาย แม่เพิ่นสับไปขายนำ เอาหน่อไปกิน หน่อข่าไปลวกกินกับป่น คือจะแซ่บ อืม บักบวบ บวบน้อย เอาไปเก็บผักหอม ผักหอมอยู่ไสน้อบาดนี้ นี่ผักบัวเลย เก็บเอาผักบัวผักบัวเลยหรือผักบัวแบงผักบัว น่าจะเป็นผักบัวเลย พี่น้อง ลกเอากันจักหน่อย ลกบ่เบิด ส่ำนี้ก็น่าจะพอ เพิ่นกำลังปลูกอีก แปลงยาวๆไปเลย นี่ พาย่างมาเรื่อยๆนี่ พี่น้อง ผักหอมเปรย์ หอมเปรย์หรือว่าหอมชีใบเลื่อยนะคะ เบิ่งพู้น เบี้ยน้อยน้อยกำลังเกิดหลาย แม่เพิ่นว่าให้หลก หลกเอาเลยว่าซั้น พู้น มีเทิงหมากถั่ว ผักไส่อยู่นำกัน ปลูกแต่โดนแล้ว พริกก็เก็บเอาอยู่ในสวน เก็บเอาพริก เก็บเอาพริก อืม หน่วยเป็นแมง อืม อืม ผักบวบ ผักบวบอยู่ทางพี้ก็มี เอ้า กระแตน้อยบ่เห็นผัก หอมอยู่นี่ก็มี เอ้า เก็บเอาอีกค่ะ อยู่นี่มี เก็บเอาอีก งามงามนี่ โอ้ เต็มกัน คือจะพอแล้วล่ะ
มาลาบเทาค่ะพี่น้อง เทาเอาไปล้างน้ำแล้วก็มาปั้น ปั้นแล้วบัดนี้ กระแตน้อยก็สิเอามาสับก่อน ลาบเทา สับสับสับ สับให้มันขาดบ่ให้บ่ให้มันเป็นเส้น บ่ให้มันเป็นเส้นยาวนะ อืม เป็นตาน้ำขาวดีแท้ พู้นสองก้อนบักใหญ่ สับเรียบร้อย เอาน้ำต้มปลาแดก น้ำต้มร้อนร้อนเอาลงลวกเลย จู คนก่อน น้ำขาวขนาดเลย ใส่น้ำอีกอะ อ่ะ เอา น้ำขาว เทาสีเขียว น้ำขาว อ่ะ ลวกปิดฝาไว้ก่อน ปิดเพื่อให้มันสุก เดี๋ยวมาตำป่น มื้อนี้เอาปลาดุก ป่นปลาดุกใส่ เอาพริกป่นใส่นำ ใส่จักหน่อย อืม เรียบร้อยแล้ว เอาน้ำต้มปลาแดกลงไปนำจักหน่อย โอ้ จักหน่อย โจก โจกแห้งแท้ คนแล้ว เอาลงใส่ในเทาเลย ใส่ข้าวคั่ว ความนัวอยู่กับน้ำต้ม ใส่ปลาร้าไปแล้ว ตามด้วยบักหอย นี่ หอยจูบ หอยจูบหรือว่าหอยขม เดี๋ยวเอาเครื่องลงนำกันเลย เครื่องก็จะมีหอมเปรย์ หอมชี แล้วนี่ตัวหอมผ้าหอมหอม ใบขิง ใส่หัวสิงไคพร้อม นี่ใส่ผักบุ้งนำ ให้ความฝาดตัด แล้วก็บักถั่ว มีต้นหอมบัว มะเขือคืน ใส่ลงไป โอ้ ครบเครื่อง คนให้เข้ากันเลยบาดนี้ อืม ตัวตัว อ่า เรียบร้อย สวัสดีค่ะ อ้าว ลาบเทาเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักกับผักแกล้มมื้อนี้บ่ค่อยหลายค่ะ เดี๋ยวบักแข้งขมแล้วก็มีอั่นหมากลิ้นฟ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยน้อย อร่อย บักแข้งขมบ่ได้เอาใส่นำ ข้าวร้อนร้อน โอ้ย เอา มามามาแซ่บแซ่บนำกันค่ะ เอา หัว นั่งอยู่หม้องมดแดง เอา มดแดงก็อยู่กับมดแดง มาแซ่บแซ่บนำกัน เหนียวเหนียว อืมใส่กับข้าวร้อนร้อนตอนเช้าอืม แซ่บแซ่บเลยอืม ข้าวคือติดมือ อืม คือจั่งบ่ได้ไปเล่นดิน อืม มีมะเขือมานำ อืม อ้าว ว่ามันเป็นเส้นอิหยัง เส้นผมเจ้าของบ่ อืม บักแข้งขมขม ข้าวมันเหนียวมันยังติดมือ อื้อ อิหยัง โอ้ย หมดหมด ว่ามันนั่งถูกหม้องอะ แซ่บคัก แต่กี้แม่ลาบให้กินกระแตน้อย นั่งซดกินเล่นเลยพี่น้อง อืม อืม บักลิ้นไหม้ มันอยากอ่อนคอจักหน่อย อืม ข้าวมื้อนี้บ่ปานใด <laughs> อยากติดมือ มื้อนี้ก็มานั่งจัดอยู่ผู้เดียวคือเก่า พี่น้องเพิ่นก็สิถาม <laughs> พ่อกำไปไส โอ้ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมากินนำแล้วแต่ทีแรก แมงภู่ตอดมือ มื้อนี้ถ่ายไว้แต่เช้า เพราะว่าหยัง สวยมา จะไปหาแนวมาห่อข้าวพี่น้อง เตรียม เตรียมยายห่อข้าวนะ อืม นี่พี่น้อง มดแดง มดแดงหลาย โอ้ ข้าวบ่ปานใดมื้อนี้ อื้อ สด ป๊าด จัดมาสั่วถาด อืม อืม เพิ่นว่าเทาเหนียวเหนียว เทากอดเครื่อง มันเป็นเทา เทาแท้ อืม อื้อ อิหยัง สุดยอดความขม <chuckles> อืม อืม ความแซ่บนี่คักเลย ป๊าด หัวหอยขอนถ้วย ขอนถาด อืม บักหอยนี่ก็เก็บเอาอยู่ในกระชัง อยู่ข้างที่กระแตนั่งหน่อย กระแตน้อยนั่ง <laughs> เว้าสับกันแล้ว <laughs> ปิดติ๊บข้าวไว้แล้ว มะเขือกรอบหวาน อืม อ้าว ได้ล่ะ เอา เรียบร้อยพี่น้อง ลาบเทามื้อนี้ แซ่บคัก มันออกเป็นรสฝาดฝาด ใส่ผักบุ้งนำ ฝาด ถ้าบ่ใส่ผักบุ้งนี่ มันจะบ่ออกรสฝาดปานใด ต้องใส่ผักบุ้งนำ แล้วก็ใส่ขิง ออกสิหอมหอม เคยมีพี่น้องเพิ่นถามว่าใส่กระชายแทนได้บ่ บ่ได้ค่ะ คือว่ามัน มันจะขิว มันบ่คือกันกับใบขิง ใส่ใบขิงนี่จะออกหอมหอม แซ่บ อ่า มื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับกระแตน้อย มื้อนี้กระแตน้อยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ